ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่นี่ศิริพรธุรกิจยนต์นะครับ สาขากรุงเทพมหานครที่ตั้งอยู่ที่ถนนพัฒนาการ ยี่สิบเก้า นะครับ ท่านใดที่ติดตามเพจอยู่สนใจรถยนต์สามารถดูรถที่หน้าเพจเราได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมมาพร้อมกับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo Champ ปี สองพันสิบห้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นเองนะครับ บอกพี่น้องถึงการบริการนิดนึงนะครับ เรา เซ็นสัญญา ถึงที่นะครับ จัดส่งรถถึงที่นะครับ ทุกจังหวัดทั่วประเทศออกรถใช้เงินเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับ มาดู Toyota Vigo Champ คันนี้กันเลยนะครับกล้องสองรถเลยนะครับ สีขาวปี สิบห้าโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนรุ่นเป็น Hilux Revo นะครับ Hilux Vigo Champ สีขาวปี สิบห้า รุ่น E ไฟฟ้านะครับ เป็น E ไฟฟ้า สวยๆเลยนะครับพอได้ละ เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นเอง ผมจะให้ดู ภายในด้วยนะครับครับเปิดได้ข้างในเป็นโทนสีเบจ นี่เลยนะครับกล้องสองเลย โอ้โห โทนสีเบจปี สิบห้า เจ้าของมือเดียวนะครับ อันดับหนึ่งความหมายคือ ลูกค้าเดิมออกรถตั้งแต่ป้ายแดงมา ยังไม่มีการเปลี่ยนมือนะครับ ยังเป็นมือหนึ่งอยู่นี่เป็นมือที่สองนะครับ ท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับ ออกรถ หนึ่งพัน บาท บริการจัดส่งและเซ็นสัญญาทั่วประเทศนะครับ ติดต่อผมได้โดยตรง ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก อาร์ตครับ หรือสนใจ inbox เข้ามาได้เลย คิดถึงรถยนต์มือสอง คิดถึงเรานะครับ ศิริพรธุรกิจยนต์ ขอบคุณครับ